ครับพอมา บรรจุที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับในการมาเป็นครูเนี่ย ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ อาชีวศึกษาเชียงรายณเวลานั้นเนี่ยก็ถ้าเทียบไปแล้วก็คือเป็น โรงเรียน เป็นวิทยาลัยชนบทนะครับ นะก็เรียกว่า อยู่ชายขอบก็ว่าได้นะครับเข้ามาถึงนี่ หน้าวิทยาลัยยังเป็นสนามหญ้ายังมีควายเดินไปเดินมาอยู่นะครับคล้ายๆว่า มันชนบทมากนะครับ ไม่สำคัญเท่ากับว่านักศึกษาที่ หรือนักเรียนที่ได้มาสอนเนี่ย ครั้งแรกนี่รู้สึก ประทับใจมากนะครับแล้วก็ดู แต่เป็นห่วงในเรื่องของด้านศิลปะศึกษาเนี่ยด้านศิลปะเนี่ย คือทุนทางด้านศิลปะเนี่ยเด็กเชียงรายเนี่ยมีน้อยมากนะครับ ก็คิดแล้วก็มีความรู้สึกว่า โอ้อันนี้มันเป็นภาระที่จะต้องหนักมากที่จะต้อง ทำความเข้าใจกับเด็กเหล่านี้นะครับ พื้นฐานบางคนมาอายุใกล้เคียงกันนะครับบางทีก็ อายุห่างกันไม่มากนะครับเพราะว่าอายุมากนะเรียนตกซ้ำชั้นบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบหลายคน แต่ส่วนใหญ่ในเมื่อมองไปแล้วเนี่ย มีความมุ่งมั่นสูงมากณเวลานั้นนะครับแต่ทุนทางด้านศิลปะเนี่ยค่อนข้างน้อย นะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเป็นครู สายอาชีพนะครับ ตอนนั้นก็เรียกว่าร้อนวิชานะครับเพราะว่าจบมาใหม่ๆก็เรียกว่าอัดกันให้เต็มที่นะครับ ก็ถือเสมือนว่าการเรียนการสอนณเวลานั้นเนี่ยไม่ได้เป็นครูกับศิษย์แล้วครับเหมือนจะเป็นเพื่อนกันประมาณนั้นนะเพราะมา ในรุ่นแรกๆนี่ ปีที่เข้ามาสอนนี่คือปี 2527 นะครับ มาบรรจุครั้งแรก แล้วก็สอนเรื่อยมานะครับสภาพ ก็ปรับปรุงกันเรื่อยมานะครับของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงราย ก็เรียกว่า ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวในเรื่องของการเรียนการสอนนะฮะการมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเด็กชนบทนะ ให้มีความรู้ทัดเทียมกับคนอื่นเขา มีความมุ่งมั่นมากนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะพาไป แข่งขันทักษะ นะครับแล้วก็พาเข้าไปชมสถานที่ ในกรุงเทพมหานครทำเหมือนกับว่าเหมือนกับที่เราเหมือนกับตัวเองที่ได้รับโอกาสอย่างนั้นมาก็มาเหมือนกับว่าเอามาสืบทอดต่อให้เด็กเชียงรายนะครับ ก็เรียกว่า ทุลักทุเลพอสมควรนะครับในการที่จะให้ศิลปะเนี่ย ในเด็กของเชียงรายเนี่ยนะครับได้เรียนรู้อย่างทัดเทียมกับคนอื่นเขา อย่างเต็มกำลังความสามารถณเวลานั้นนะครับ การเรียนการสอนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของ ความอัตคัดหลายๆเรื่องนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ไม่อัตคัดก็คือความตั้งใจของศิษย์นะครับศิษย์ทุกคนมีความตั้งใจมากนะครับ ถ้าเทียบกับแผนกอื่นแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเด็กจะไม่ค่อยสนใจหรืออะไรแต่จริงๆเนี่ยในความเป็นธรรมชาติเนี่ยความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยสูงมาก นะครับ ส่งผลให้ปัจจุบันนี้หลังจากที่สอนกันมานานเนี่ยเด็กหลายรุ่นที่จบไปเนี่ย ก็ไปได้ดิบได้ดีกันมากมายนะครับไปสร้างชื่อเสียงก็มากมาย นะความรู้ที่ได้ไปนี่ในระดับ วิชาชีพเนี่ยปวชเนี่ย3 ปีเนี่ย บางคนก็เอาไปประกอบอาชีพนะครับ บางคนก็เอาไป ประกอบธุรกิจอีกหลายๆด้านนะบางคนก็ไปทางระบบราชการก็มีนะครับหลายคนที่ประสบความสำเร็จ หลายครั้งที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันก็ เป็นหลักสูตรที่สามารถสร้างคน สร้างงานได้นะ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะตอบผู้ปกครองลำบากเวลาผู้ปกครองมาถามว่า จบไปแล้วจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยจบไปแล้วมีอาชีพอะไร อันนี้เป็นเรื่องที่ ตอบยากมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็ตอบลำบาก นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับสำหรับศิลปะในประเทศไทยนั่นก็คือว่า ครูที่เป็นผู้สอนเนี่ย จะต้องมีความมุ่งมั่นจริงๆนะ สอนโดยเป็นผู้ให้จริงๆนะครับแล้ว ไม่ปิดบังความรู้นะครับสอนไปครูไม่ได้วิเศษหรือเป็นเทวดามาจากไหน บางครั้งก็เรียนรู้ไปพร้อมกับศิษย์นะครับประมาณนั้นนะครับก็เรียนรู้ด้วยกันบางอย่างเราก็รู้มากกว่าศิษย์ บางอย่างก็ศิษย์ก็รู้มากกว่าเรานะเราก็ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ใหม่ๆที่มาสอนก็ใช้ลักษณะของการเรียนการสอนประเภทนี้ครับประมาณนี้นะครับก็คือว่า เรียนไป เป็นเพื่อนกันเป็นศิษย์เป็นครูมีหลายสถานะในเวลาเดียวกันแยกแยะกันตามสภาพเหตุการณ์นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ สอนมาจนถึงปี 2564 นะครับก็ครบ อายุเกษียณราชการ สิ่งหนึ่งที่พบคือ ความก้าวหน้าของศิษย์เนี่ย มีลักษณะที่ ก้าวหน้าแตกต่างกันไปนะครับทั้งที่ในหลักสูตรเนี่ย สอนก็เรียนรู้ก็พอๆกันคล้ายๆเส้นทางอย่างเดียวกัน นะบ้างก็ไป ประกอบอาชีพ ต่างประเทศก็มีนะกว่าอยู่ต่างประเทศก็มีนะอยู่ในประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าหลากหลายด้านอาชีพความสามารถที่มีอยู่ทั้งสาขาจิตรกรรม นะประติมากรรมภาพพิมพ์ที่ในหลักสูตรที่มีกำหนดไว้เนี่ย สามารถแตกแขนงได้ไปค่อนข้างมากนะครับ เป็นห่วงนะครับยังเมื่อเกษียณอายุราชการแล้ว มีความเป็นห่วงอยู่นิดหนึ่งตรงที่ว่าการสอนศิลปะเนี่ย มันเป็นการสอนทางด้านทักษะล้วนๆนะครับ หมายความว่า เมื่อรู้แล้วเนี่ยเมื่อเรียนรู้แล้วเนี่ยก็ต้องไปฝึกนะพวก skill ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นทักษะเนี่ย มีความสำคัญมากกับ สาขาด้านศิลปกรรมเพราะนั้น skill จะขาดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงชั้นอายุขนาดไหน นะครับ ก็อยากจะ กล่าวในหน้าที่นี้ว่ามีความภูมิใจที่ได้มาสอนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายและก็ไม่เคยคิดจะย้ายไปไหนนะครับสอนจนกระทั่ง ถึง วันสุดท้ายของการเกษียณอายุราชการซึ่งกับผมจะเกษียณในช่วงเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะครับพอดีเกิดปลายปีนะฮะเขาก็เลยให้มาอีกปีหนึ่งสอนอีกปีหนึ่งกับ มีความรู้สึกว่า ในส่วนของ ความประทับใจ ในทักษะของลูกศิษย์เนี่ย มีความหลากหลายมากนะ เกินความคาดหวังนะ เรียกว่า สามารถที่จะ อยู่ได้นะครับในความรู้ความสามารถที่ ลูกศิษย์ลูกหามีอยู่เนี่ย ความสามารถที่สามารถพัฒนาในด้านทักษะเนี่ย ไปจนกระทั่งประกอบอาชีพได้ อยู่ในสังคมได้ แล้วก็ มีอันจะกินพอสมควรนะครับตามอัตภาพ ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าเป็นคนที่ มีทักษะนะครับแล้วก็ขยัน แค่นี้ก็ถือว่าสามารถที่จะประกอบอาชีพในด้านศิลปกรรมได้โดยไม่อายใครนะครับเพราะเนื่องจากว่า สาขาด้านศิลปกรรมนี้ ยากที่จะ บอกได้ว่า อาชีพไหน ดีกว่าอาชีพไหนเพราะแต่ละคนสามารถที่จะพัฒนาในความรู้ความสามารถที่ได้รับไปเนี่ยไปสร้างอาชีพของตัวเองได้ ก็ เรียกว่าภูมิใจในตัวลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปเยี่ยมเยือนกันนะครับในถ้ามีโอกาสต่อไป